อืม เราอัดวิดีโอละ
โอ้
ใครอ่ะ
ต้องดูเพื่อนก่อน
เดี๋ยวไปตัดเสียงออก
ถามถามเพื่อนเล่นไหม
พวกถ้าเราเอาคลิปเนี้ยไปตัดเสียงออกแล้วใส่เพลงเอาเนาะ
อืม ได้เหมือนกันนะ
จะไปเอาไอเนี้ย <laughs> เอาเพลงอายุโอเคมาใส่เอาวี
<laughs> เอา พี เอส เอา พี เอส มาใส่ของเอาอี
ใครกูถามมึงเลยเฮ้ย
กูต้องถามมึงนะว่าใคร <laughs> พวกกูต้องถามมึงว่ามึงคือใคร
อะไรอ่ะแล้วกูจะรู้ไหมอ่ะ
ใครอ่ะ
เขานอนน้อยเหรอ เล่นไหมใคร กูก็ไม่รู้มึงใครเหมือนกัน ใคร จุดจุดสรุปจะเล่นไหมเฮ้ย เล่นไหม อะไรคือเกี่ยวอะไรก่อนปะ
อย่าบูลลี่สติกเกอร์ในแอล
มึงจะไปของเกี่ยวเหรอ
วีดิ <laughs> ก็มันเป็นสติกเกอร์ใน
มึงจะเกี่ยว
แอล วี อ่ะ
เอ้าไม่เล่นแล้วเข้ามาทำส้นตีนอะไรก่อน
<laughs> ไม่มีเพื่อนเลย
นี่คือบ้านทรายทอง นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง
นี่คือสถา นแห่งบ้านใส่ทุก ที่ฉันเฝ้ามาขอทานตรงนี้
โอ้ยพี่อาร์มไม่เข้าอ่ะ
<laughs> กดเลยก็ได้มั้ง
พี่อาร์มไม่เข้าไม่ไม่ไม่เล่นจะออนเกมไว้ทำไมเนี่ย
กดเลย
กดไม่ได
มันมันกดไม่ได้เนี่ยมึงดูดิให้กูกดยังไงมัน
้
มึงก็ช่วยกูแชร์ห้องดิเพื่อน
กดทั่วไปเหรอ
แชร์ไปแล้วไม่เป็นใครเข้า
ทำไมอ่ะ
เงินไปแล้ว
ต้องตั้งโปรไฟล์เซ็กซี่เหรอถึงจะเข้าโอ้ยมานะมาแล้ว
นี่ไง โปรไฟล์เซ็กซี่
ถ้าออกอีกนะกูจะเอาโพเดียมทุบหน้า
ถามเขาดิเล่นไหม ถ้าเขาขามขาดตำแหน่งอะไรอะ กูเล่นอะไรอะเมนเหรอ
อย่ามาแย่งเลนกู
เออไอ้ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเล่นอะไรกูเล่น carry ก็ได้โฟกไปเล่นแกงด้วยกัน
เดี๋ยวกูปล่อยผีเสื้อใส่หน้าเลยนะ
กูไปเล่น carry ก็ได้ บอกเขาไปก่อนว่า
เล่นครับเค
ไม่บอกเขาก่อนเนาะว่ามันจะเล่นเดี๋ยวเขามาแย่ง carry กู
บอกในนั้นบอกในนั้นว่าเออฉันจะเล่น carry นะมันก็กดในนั้น
ใจร้ายมาก
ความเปิดแบบซีไม่ได้
นี่คือสถา
แมนโทนแมนโทนเมื่อวานกูแค้นโทนมาก
น
ฉันจะเล่น carry ฉันจะเล่น support กูเล่นอะไรก่อน เออกูจะเล่น mage เธอเธอป่าเธอป่าเธอป่าให้หน่อยด้วย
แล้วน้าไม่จ้าใครเหรอ
ไม่โดนไม่โดนใครจะด่าใครจะด่าก่อน
เอาแบนไป
ใคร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 ด่าเดี๋ยวเราฆ่ามันให้ศพเลยนะ
เขาจะแบนตัวอะไรอ่ะ
แมนอ่ะ เออ เออ เออซาต้า
อืมสตา ร์
หรือเขาจะฟาร์มดีวะพวก
ให้เพื่อนฟาร์มนั่นแหละ <laughs> มึงเล่น
คิดก่อน
mage ไปเลย <laughs> มึงต้องสลับตำแหน่งกับกูถ้าฝั่งนั้นมันแบนบัตรมึง
แบนบัตกูเฮ้ยกูฝึกไอ้นี่อยู่กูมีตัวฟาร์มตั้งเยอะตั้งแยะดิ
อืม แล้วจะบอกมันตัดกำลังกู
อันนี้โลเมง เอ้าโฟกมันมันจะให้เธอไปเล่น
ไม่เอาไม่ ไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่รวมกับมึงแล้วกูต้องบวกอย่างเดียวนะอยู่กับโฟกแล้วโฟกไปได้ดิ
กู off ก็ได้ไอ้เหี้ย off ก็ได้แม่งแม่ง
ไปเมดสิกูอุตส่าห์จะเล่นออฟ
ไปเมดสิ ไอ้ ไอ้มึงนี่
อย่าบ่นนะ เอาก็ไม่คิดว่าโฟกจะโลม
ไม่นะ
แจ็คนะแจ็คว่า
ไม่นะ
เอามาดินกู
ไปทุบบ้านเขาทุบบ้าน
โฟกไม่เล่นแจ็คแล้วเอาฝั่งนั้นเราไปแล้วนี่หว่า
ก็อยู่ว่าโฟกมันจะไป offlane แกมันเล่นแจ็คเหรอ
<laughs> ลืม <laughs> ลืม ลืมที่มันโล เอาละรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำมากเลย
ระหว่างเอาเกิดได้กับเอาไอ้นี่ไปอะไรดีกว่ากันวะ ไอ้แบบ เมื่อโจมตีโดนศัตรูครบสามครั้งต่อเมื่อเรียก fairy ออกมาช่วยโจมตี
เฮ้ย
เออนี่ก็ดีนะ
มันไส้เหรอคอยมึงเลือกตัวผิด
เอางี้แหละ
คอยมึงเลือกตัวผิด
<laughs> ไม่ผิด
ปะนะ
พอเล่นวะพอเล่นวะ
อลัม
กูไม่อยากอยู่กับมึงอะอารามล็อกแล้วกูต้องห้ามตีมันนะเดี๋ยวเพื่อนกูตาย
เอาอย่าเอาอย่าเอาอย่าเอานาคอสมาฝั่งนั้นมีอะไรเตอร์ไม่ oh no
เอาคลิกแมทไปเดี๋ยว
oh no
เออแบบ
บัตบัตก็ไม่ได้เป็นโซแหละ เห็นนาคอสมาแล้วฝั่งนู้นมีเลเตอร์ฉันแบบ ไม่ถูกใจสิ่งนี้เลย
อืมนาคอส
ฝั่งเราฝั่งมันมีเลเตอร์
เมจอย่าไปกลางนะมึง
นาคอสไปไม่ได้
เดินเอา อย่ากระโดดขึ้นแทมโบรีนเด้งดึง
เมนผมมาตัวมันฮะ อะไรนะ
ไม่มีใครเอาฮิวไปเลยเหรอวะ
แต่มันมีนี่ไงอะเลเตอร์ถ้าเธอโดนจับเธอก็จะปาไม่เจอ
มันคือใครก่อน ไม่รู้จัก
<laughs> เขาก็ไม่รู้
เอ้า
ใคร กู
<laughs> อย่ามามองเขาแบบนั้น
กูงงเลยพูดยังไง
<laughs> ทำไมทุกคนต้องมองแบบนั้น
กูนึกว่ากูก็แบบอารัมเหรอมึงคุยกับอารัมเหรอวะ
มัน
ไม่ใช่
กูก็แบบ
คือใครก่อน
เออใครมึงคุยกับใครยังไม่รู้เลย
คือใจเย็นสิ ใจเย็นนะอย่ามองด้วยสายตาอย่างนั้น
ไม่คุยกับแม่สื่อ
อยู่กับข้าวอะ
กูปล่อยมึงไปต้มมาม่า
ก็กูต้มไม่อยากต้มคนเดียวให้โฟกไปนั่งเป็นผีด้วย
มึงไม่อยากต้มมาม่าคนเดียว
เย่เหงา กูกลัวทำข้าวของในบ้านโฟกพัง <laughs> ถึงกูจะต้มมาม่าเป็นก็ตาม
ไม่กลาง ไม่มีโล่ตัน
ถ้าเป็นนี่ล่ะ เฮ้ย เมดไอ้นี่เอง เมดเราโหดกว่าอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
อย่าโดดขึ้นแทมเบอรีนไม่ให้แก๊กดึงเล่นละมึง <laughs> อีสัตว์
เออ กูจะดูคือทางมาเลย รอยแบบฟิวๆสวยๆแบบเกาตายห่า
เปิดเปิดบัตรแล้วกูจำได้เลย กูได้อเล็กเตอร์ให้โฟโฟว่า เฮ้ยเธอ ปึกแตก
หืม
อารัมหานี่ไอ้นี่แล้ว
โซ่ ว่าทำไมวะทำไมเขาต้องให้กูเปลี่ยนชื่อกูรอบัตรเปลี่ยนชื่อกูจะเปลี่ยนชื่อกลับรอแข่งเสร็จก่อนแม่ง มันอาจมากชื่อชื่อ
กูสับเป็นแซลมอนดูดยา
หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นแซลมอนตีลังกา กูไม่เคยชนะไฟท์ที่อันไหนเลยเว้ย
กูด้วย
เออ มันไม่แบบ มันไม่มงคลต่อกู
<laughs> กูสาจะดูดยาเล่นๆอยู่คนเดียวตามลำพัง
ชื่อเก่าคือโคตรเทพเลย ชนะเกือบทุกตา พอเปลี่ยนชื่อนี้แบบ หืม
เล่นดูดยาแล้วชนะบ่อยอยู่เด้อ
อืม เออ
เล่นเฮียนี่แล้วกูแบบหึอะไรวะ
มันไม่ใช่ มันแบบ มันไม่ใช่ตัวฉัน แซลมอนตีลังกาคุยอะไรครับ
มึงจะแย่ง
พอคือหน่อย
เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอกอีควาย เอ้าแล้วทำไมมันมาเลนนี้วะ
ไม่รู้ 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 ไม่ชี้นาคอส
มึงแก๊กฝั่งเขาไปต่อโซ่เพิ่ม
นาคอส กูอยากไปลอยไอ้นี่มันวะแต่กูลืมว่ากูเป็น เมเราเอาอ้าฟอเรนฮัลโหลสวัสดีครับ
ตีบัฟหน่อย แล้วอารัมไม่อยู่กับกูหน่อยแล้วต้นเกมนะเฮ้ย
ต้นเกม ต้นเกมอะไรมันต้องมีช่วย
ต้องอยู่กับกูก่อน
อืม
แก๊กดึงคีบ แก๊กดึงคีบกูโชดชอบเลย
ดีเนาะเขาเล่นแล้วเขาไม่โดนเวทป่าเลยกูเล่นทำไมกูโดนเวทเยอะจังวะบ้าน
อืม
เป็นไม่ถูกใจสิ่งนี้อ้าเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแก๊กกับไอ้นี่กูเกือบโดนแก๊ก
ไม่ ไม่เขาจำเหมือนกัน
อ๋อเครื่องค้าง
โดนจนแบบ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย โฟกรอดไหม
ไม่รอดหรอกเขาไม่มีเลือด
ถ้าขอโทษ
เครื่องค้าง
โอ้ไม่นะ
โดนอะไรเตอร์ไอ้นี่อ่ะ
ไอ้ควาย
จับสตัน
นี่
ฟิกก่อนแล้วกัน
ทำเพื่อนเราทำไม
ไอ้เหี้ยเครื่องค้างเน็ตไม่ได้ปิงแต่เครื่องค้าง
เดี๋ยวจะเล่นคิกซี่ฮาวฮาวให้ดู สักปากไหมเพื่อน พันนะเก็บดอกไม้ใส่กูหรอนี่ตายหาไปซะอ้าเออโดนลงอ่ะ
ตาย ข้างล่างต้องอยู่ตามลำพังอีกแล้วเหรอกูเนี่ย
ปืด ไม่ใจเย็น
ได้ตัวน้ำ
มันติดตูดนะมันมันมันมาสะบัดมีเศษตูดกูเมื่อกี้ตายเลย
โอ้ยไม่นะ
เกมไหนเกมที่แล้ว
ทำไมวิ่งออกไม่ได้วะ
อ๋อ ข้างล่างใครอยู่น่ะโอ้อารัมกูห้าวจ้ะ
ไม่อะเราไม่ได้ห้าว
อารัมกูดูด
แก๊กมันดูด <laughs> แก๊กมันดูด แต่เขาเป็นนี่ฝั่งนู้นถ้าแก๊กดูดก็ต้องตีได้ไม่ใช่เหรอวะกูเห็นมันยืนนิ่งๆไหม
เฮ้ยกูจะ กูโดนอีกแล้ว กูเกลียดอะไรเตอร์แม่ง
เราวิ่ง วิ่งไม่ให้เขาตีทำไมเนี่ย <laughs> หนีไป
ออกมาออกมา บ๊ายบาย เวลาคอร์สอยู่นี่โอ้กูจะตายไหมเนี่ย
ไม่ตายหรอก
นาคอสปลาตัวเองไม่มีแล้ว
โฟกรอดไว้อันติเขาจะมาแล้วเขานี่ให้อ๋ออีกแล้ว
ปิ้ว เป็นไรอะโดนลุมเหรอ
โดนดึง
เขาเล่นเอ่อสกัดนะ
ก็เมื่อกี้เธออยู่กลางไง
ใช่เขาอยู่ค่ะ
เขาก็บอกว่ายื้อมันไว้ก่อนแล้วเขาจะยิงอันติไปให้
ยื้อไม่ได้หรอกมีตั้งหลายตัว แต่ยิงมาก็ไรประโยชน์
อยากเล่นคาเฟนี่เป็นอยากเอาคาเฟนี่ฟาร์ม
เบื่อแก๊กอะไรเหี้ยแลกเตอร์ด้วยเหี้ยนาคอก็อยู่นี่แม่งรำคาญชิบหายเลย
คาแรคเตอร์คือแบบ จับกูที่ผ่ายไว้บอดเลยสองรอบเลย
อืม ไม่นะ โดนล็อกด้วยอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อ ใจเย็นเฮ้ย โอ้ไม่นะ ไม่นะ
อุตส่าห์เข้าไปบังป่าแล้วกูก็โดนล็อกเลย
สี
พอเล่นลงไปกลาง
สักอ๋อมันไปแล้วอ่ะ มันอยู่นก
เดี๋ยวไม่คลิกเนี่ย
อาเลเตอร์เอ้ยเฮียมึงห้าวเหรอฮะ
ไม่สวยเลยยิงเฉียด
ห้าแช่แข็งพะนะ
ยิงเฉียดหน้าอีกต่างหาก
ดอกอ้าจะตายแล้ว
โอ้ยมันเกือบแตกแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ หน้าหิน
เอ้ยอารัมกูโดนดึง
อารามอย่าห้าวดิอาราม